ไม่ว่าจะยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่ในเรื่องราวของนะคะพลังธรรมชาติ มันก็ยังเป็นอะไรที่คลาสสิกและยังไม่ล้าสมัยในการที่จะเอามาใช้กับชีวิต โอเคไหม If you want to fly ถ้าคุณต้องการที่จะบินให้ได้ you have to give up นะคะto give up นะคุณก็จะต้องเป็นผู้ที่ให้นะคะให้ give up นะคะคือในเรื่องราวของนะคะ the thing that you hold you give up นี่คือปล่อยวางนะคะในสิ่งที่มันดึงให้คุณต่ำลงนะคะดังนั้นนะคะจงอย่านะคะเก็บในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันนะคะบาดหมางใจไว้นะคะความโกรธในอดีตนะคะปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะเพื่อที่จะคุณนะคะได้เดินทางนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ปลดปล่อยพันธนาการและไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการที่แท้จริง อันนี้คือต้นไลฟ์ค่ะ